สวัสดีวันหยุดค่ะ วันนี้เป็นวัน President Day นะคะ โรงเรียนหยุดหลาย ๆ ที่หยุดค่ะ นี่ ที่อเมริกาเขาก็จะตกแต่งด้วยธงอเมริกานะคะ นี่โบกสะบัด ฟุ้ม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  เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ โห ลมแรงแรง ว้าว อากาศดีมาก ออกมาเดินเล่นนะคะ ว้าว สวยเนาะ ถ่ายรูปเก็บไว้ค่ะ